ถ้าญาดกันม่วนแท้เดะเนาะ
ได้เมื่อวาน ตุข่อยก็คือเปิดอยู่ตุข่อยคือบ่เห็นคือเห็นแต่กระเทยเขาแท้ว่าซั่น เมื่อวาน
อืม
บอกกันอยู่ ไอ้กระเทยเราเปิดไปแล้วเราได้วันนั้นไหม
ได้แต่พ่อใหญ่กะเทยเฒ่าติ
มื้อนี้เข้าป่าเก็บเห็ดอีกแล้วจ้า แต่บ่ได้ก็ไปว่าแต่ไปเก็บเห็ด <laughs> เบิ่งบรรยากาศในป่า ธรรมชาติดีจ้ะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศไปนำเก็บเห็ดไปนำ
แม่นไทยคน
มื้อนี้ได้หลายอยู่จ้ะมื้อนี้
จัก
แล้ว
ถ้าไถก็สิไถอยู่
แลงพอดี
สิไถคนนี้พุ่นละมัน เอาสิว่านนี่มาไถ
เห็ดอ่อนอ่อน
ถ้ามันไถคนนี้เฮา
แกงใส่ผักติ้ว มื้อนี้ได้หลายประมาณกิโลหนึ่งล่ะจ้ะมื้อนี้ ขาวจันพานอ่อนอ่อน แกง ใส่ผักติ้ว ใส่ผักอีตู่ แซ่บ แกงกินบ่แล้วอื่นก็ไปเก็บอีก เห็ดเผาะงาม ขาวจันพานอ่อนก็อ่อน แกงแล้วแล้วแลงพอดีเลยจ้ะพี่น้อง